นะนะครับ บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน
อานิจาวัตสังขาราอุปาทวยตัมมิโน โอปาทิตวานิโรจติเตสังโฆปัสสโมสุโข
ครับ พิธีสวดมาติกาบังสุกุลนะครับพิธีทางศาสนาก็เสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับลำดับต่อไปแล้วก็จะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุล นะก็เรียนเชิญผู้ที่เชิญผ้าถือตาลปัตรนะครับ ครับ นมัสการ พระวิหารอุชุจาโล และพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพท่านประธานและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ กระผมเรือตรีวิสัยพินันทองเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาว ได้รับฉันทานุมัติเป็นพิธีกร ในงานประชุมเพลิง นางปัทมาหรือหยอยคตพร ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับอันโลกนี้เมื่อหนังโรงละคร ปวงนิกรเราท่านเกิดมา ต่างไล่ลำทำทีท่า ตามลีลาของบทละคร บางครั้งก็เศร้า บางคราวก็สุข บางทีก็ทุกข์หัวอกสะท้อน มีรักมีล้างมีจากจรพอละครจบชีวิตก็ลา นางปัทมาคตพร ได้แสดงบทบาทของตนเองจนถึงวาระสุดท้าย ก็คือความตายแล้วก็ตาม ความตายนั้นเป็นสมบัติของทุกชีวิต ที่ติดตามมาตั้งแต่เกิด เกลียดก็ต้องพบ ไม่ชอบก็ต้องเจอ จะหลบลี้หนีไปก็ไม่ได้ จะอุทธรณ์ฎีกาต่อรองขอร้องก็ไม่ได้ แต่ผู้ที่สร้างความดีเอาไว้ เมื่ออยู่บนโลกนี้ก็ย่อมมีความสุข ครั้นจากโลกนี้ไปแล้วก็ย่อมไปเสวยสุขในโลกหน้า ชื่อว่าประสบสุขในโลกทั้งสองครับ ครับทางเจ้าภาพได้ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ นางปัทมาคตพร ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบแปด เมษายน รวมเวลาสามคืน สามคืนที่ผ่านมาทางเจ้าภาพขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่เดินทางมาฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรม และนำพวงหรีดมาเคารพศพครับ ครับสำหรับวันนี้ซึ่งตรงกับวันอังคารที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันประชุมเพลิงครับลำดับต่อไปจะเป็นการทอดผ้า ไตรบังสุกุลนะครับ ซึ่งทางเจ้าภาพได้จัดผ้าทั้งหมดนะครับ หก เจ็ดชุดด้วยกันนะครับ หก เจ็ดชุด ครับก็จะมีไตรเปิดนะครับ ซึ่งลำดับแรก กับผมขอเรียนเชิญ นายมงคลเกษมพานิช อดีตนายกเทศมนตรีเมืองขลุง ทอดผ้าไตรบังสุกุลกับผมขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ ครับวันนี้ซึ่งมี ลูกๆนะหลานๆนะแล้วก็ญาติพี่น้องนะครับ นะได้มา กล่าวขอบคุณนะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะและบรรดาพี่น้องเพื่อนๆบ้าน นะครับผู้วายชน นะ วันนี้ก็มี ครับสำหรับ อีกสักครู่ จะจะมี ในการนำ หีบศพของผู้วายชน นะไป โยงหน้าหีบศพกันก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ไปโยงหน้าหีบศพ นะ นางปัทมานะครับคตพร ผู้วายชน นะทางเจ้าภาพก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านเลยเดี๋ยวเราไปร่วมส่งหีบศพกัน ขอบคุณในน้ำใจไมตรีของทุกท่านนะครับ นะครับก็ ท่านที่เดินทางกลับนะครับก็ขอให้เดินทางกลับไทย ขอบคุณหน่วยงานทุกๆหน่วยงานนะครับ ขอบคุณ คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลวันยาวขอบคุณนายกหมู อดีตนายกเทศมนตรีเมืองขลุง นะครับขอบคุณสททั้งสองเขตเขตหนึ่งและเขตสอง นะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย นะจากโรงเรียนนะหน่วยงานต่างๆนะครับที่ยังไม่ได้กล่าว นะก็ต้องขอบคุณที่ ทุกหน่วยงาน นะเจ้าภาพจัดผู้ที่ถือรูปถือตะเกียงและถือธูปไว้สามคน นะครับช่วงนี้ก็เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญ ลูกหลานนะหรือพี่น้องมาวางดอกไม้จันทร์กันเลยครับ มาวางดอกไม้จันทร์ นะสำหรับในงานนี้ก็ชมได้ทาง YouTube นะพิมพ์นางปัทมาคตพร อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว นะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วจะนะครูสายโยงพร้อมแล้ว ครับข้างหลังพร้อมไหมครับอ่าพร้อมเดินนะหน้า ครับก็เรียนเชิญนะเรียนเชิญทุกท่านเนาะได้ไปส่ง โยงหน้าหีบศพไปส่ง ผู้วายชนเป็นวาระสุดท้ายนะครับ ผีพ้นไปได้นะสักคน นะนอกจาก แม้แต่ทรัพย์สมบัตินะที่เราสร้างสมกันมาก็ไม่มีใครนำ ติดตัวไปได้นะนอกจากคุณงามความดีและแต่ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทิ้งสมบัติทั้งหลายให้ปวงชน ร่างของตนเขาก็เอาไปเผาไฟนะครับนี่ก็คือสัจธรรม ของมนุษย์เรามีเกิดแก่เจ็บตาย นะดังคำพระที่ได้ กล่าวไว้ว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นนะไม่มีใครหนีพ้นไปได้ เพราะฉะนั้นเรา ก็ต้องดูแล นะ ตัวเรานะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงไว้ เดี๋ยวเรียนเชิญลูกญาติพี่น้องด้านบนศาลาเลยนะครับ เนนเนนขึ้นมาเลยครับเนน ครับก็เป็นรอบสุดท้ายญาติพี่น้องเรียนเชิญครับเชิญด้านบน มีลูกนี้ไม่มีนะ เนี่ยครับ นะเป็นวาระสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวเรา จะส่งผู้วายชนเข้าสู่เตาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วก็นำลูกกลับบ้านนะรถมาเตรียมแล้วนะครับ ครับก็ต้อง ขอบคุณนะครับนายก สมบูรณ์จริตงาม นะแล้วก็ คณะผู้บริหารนะครับนายกเทศบาลตำบลวันยาว นายกเทศมนตรีตำบลวันยาวนะครับและสมาชิก ทั้งสองเขต ขอบคุณ พวงหรีดนะครับ นะครับ ของสทประมวลพ่วงพีประธานสภาเทศบาลตำบลวันยาว นะพร้อมทั้งสทเขตหนึ่งสทบหนูสทเอลสทยุ้ยสทใจนะ ได้นำพวงหรีดมาเคารพศพนะขอบคุณสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ เครดิตสหกรณ์เครดิตยูเนียนซึ้งสามัคคีนะ
รู้จักไหนมันเนี่ย
เดี๋ยวถือรูปกลับไปบ้านเลยนะ พอถึงบ้านปุ๊บเนี่ย เอาไป เอาไปทรายใส่ถังปุ๊บในยังเนาะ ยังไม่มาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเติมพอเอาตังค์ถูกเรียบร้อยก็ก็ลินน้ำบอกว่า นางปัทมาพุทธพรแกก็เหนื่อยมากแล้ว นะบอกเหนื่อยแล้วก็เอาเลนลินน้ำให้กินนะเออแล้วถูกดับแล้วดับเลยไม่ต้องจุดอีกต่อไปพอเราจุดไม่ไหวต้องทำกินนะขอให้วันดับแล้วดับเลย
สามศูนย์สี่บ้านเลขที่ใหม่ใช่ไหม
อย่าไปน้องขับทางนี้เลยครับ
เวียนครับเวียนทางนี้ครับเข้าซอยนี้อ่ะ
เอาเวียนทางนี้เลยครับทางนี้ครับทางนี้จะจะลงยังไม่ได้ครับเวียนเวียน
อ่ะเดินเข้ามาเดินเข้ามา
ครับเออเดินเลยครับเดินเลย แค่เวียนครับเออเวียนเวียน
เหมือนเวียนเมนนะเหมือนเวียนเมนอ่าเหมือนเวียนเมน
เอาจะได้รอกันเลย ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย เนาะ เหนื่อยมากแล้ว เดี๋ยวพี่น้องจะไปไหนกันนะครับอาสามเณรเออ เดี๋ยวพี่น้องจะไปไหนกันนะเดี๋ยวแป๊บนึงช่วยผมต้องเตาทีเออผมต้องเตาที แป๊บนึง ครับทุกคนช่วยเป็นสักขีพยานให้ผมด้วยผมจะอยากขาดจากกันไป มาครั้งที่เขามีชีวิตอยู่ ก็ได้เป็นผัวเมียกันในจดทะเบียนสมรส นี่เราก็อยากขาดจากกันเออต่อไปเราอยู่หลังมาทำจมูกออกไปทุกคนช่วยเป็นสักขีพยานผมด้วยนะครับ นายโสพลคตพร ขออย่าขาดกับนางปัทมาคตพรตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
เออ
บอกเขาด้วยคตพรไม่อยากขาดจากกันแล้วนะ อยากขาดจากกันแล้วนะไปสวรรค์นิพพานไม่ต้องขอ
เก้า สี่คนสี่คนสี่คน
กระตุกเลยกระตุกเลย อ่าจะขึ้นแล้ว รับล่าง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  ระวังจับล่างจับล่าง
จับล่างจับล่าง
เออยกสูงระวังมือนะครับ
อ่า
เอาสามเณรมานี่เลยสามเณรลูกชายสามเณร
สามเณรมาสามเณรมา
นี่
หนู
นี่ก่อนสามเณรมานี่มาเร็ว
หนูเดี๋ยวหนูเดี๋ยวขอเบอร์ให้ลุงนะเดี๋ยวไลน์ขึ้นแล้วเดี๋ยวลุงส่งรูปให้โอเคนะ
อันนี้จับ อันนี้นี่จับผู้ใหญ่ไปไหนก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะ นะพี่ตานะอาญาติพี่น้องเลยครับ
อ่าญาติพี่น้อง
พี่ตานะอาญาติพี่น้องมาเลยครับเดี๋ยวใจเย็นนะครับ
ลูกหลาน
อ่าเอาญาติเดี๋ยวเราเอายัดเข้ามาเลยเข้ามาจัดการอันนี้ยัดไปไหนครับ
อ่าจับหลังก็ได้ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร
เอาเข้ามาเข้ามากันเลยเออ
อ่าดันหลังก็ได้ไม่เป็นไรครับดันหลังก็ได้
เอาเข้ามาจากการเอาโยง
อ้าวส่งนี่บังกล้องขยับกล้องนี้ไปนู้นไปยืนข้างนู้นไปยืนข้างนู้นบังกล้อง อ่า โอเคครับขอบคุณนะครับ นะไปสู่สุคติแล้ว
นี่ยังมีเวรมีกรรมเยอะเนี่ยที่อยู่ๆเนี่ย
<laughs> อย่างนี้เวนเสร็จพิธี อ่าอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับเอาเก้าอี้ครับเก้าอี้ข้างละสองตัวครับไปตั้งแล้วก็ให้เนนด้วย อ่าครับ เอา อย่าให้ไกลพระนะครับขยับ ขยับตรงนี้นิดนึงอ่าครับ
เรียนถ่ายพัด
ขยับเนนเนนนิมนต์เนนเนนนั่งเนนนั่งนี่เลยครับ อ่าเนนนั่งเลยครับเดี๋ยวพระนั่งนู่นครับ เดี๋ยวฟังพระคุณเจ้าก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปไหนกันอ่านั่งก็ได้เลยฮะนั่งได้เลยนะครับหาที่นั่งเลยฮะ
เดี๋ยวเขาลงเมนด้วยนะ
ลงเมนด้วย สองสองศูนย์ห้าสองสองศูนย์ครับ
จุปันนังอาจาตังวาปหิตั โอลาลิตังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังตุเทวะสันติเกวาสเกกาจังอภิโยหิสังฆโหสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสัมปโยปโยตังอสังฆหิตังจะปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญา
ครับสำหรับการ ตั้งบำเพ็ญกุศลศพ นางปัทมาหรือหยอยโคตพรอายุสามสิบแปดปี ซึ่งตั้งบำเพ็ญกุศลศพที่ศาลาพิพิกิจจานุการ วัดวันยาวล่างตำบลวันยาวอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี ตั้งแต่วันที่สิบหกถึงวันที่สิบแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับรวมเวลาสามคืนวันนี้ซึ่งตรงกับวันอังคาร ที่สิบเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา สิบสามศูนย์ศูนย์ นะครับซึ่งเป็น พระสวดมาติกาบังสุกุล และวิธีประชุมเพลิงนะครับซึ่งขณะนี้วิธี การประชุมเพลิง ได้ถึงวาระสุดท้าย วันนี้ ซึ่งก็มีท่านประธานในพิธี นะครับ ท่านไตเปิดนะครับท่อไตเปิด นายมงคลเกษมพานิชครับอดีตนายกเทศมนตรี เมืองขลุง ในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ สำหรับประธานในพิธี ท่านจาติครับรองนายกเทศมนตรีตำบลยาว ครับวันนี้กับผม เรือตรีวิสัยพิมันทองครับเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาว ได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพเป็นพิธีกร ในงานประชุมเพลิงนางปัทมาหรือหยอยทศพร ครับก็ขอบคุณแทนเจ้าภาพ ที่ท่านผู้มีเกียรติได้เดินทางมา ไม่ว่าจะฟังพระคุณเจ้าสวดพระธรรมหรือในวันประชุมเพลิงครับ ครับวันนี้กับผมเรือตรีวิสัยพิมพ์ทองเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลวันยาวก็ ขอนะครับ ทุกท่าน นะครับ สวัสดีครับ ครับก็เสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก่อนลูกหลานใคร ใคร ใครลูกหลานมีเบอร์ไลน์ใครมีเบอร์ไลน์เบอร์โทรเบอร์โทรที่มีไลน์จะส่งรูปให้
เบอร์โทรที่มี
หนูหนูมีไลน์ป่ะหนูมีไลน์ไหมเล่นไลน์ไหมบอกเบอร์โทรมาเบอร์เบอร์โทรมา เบอร์โทรอะไรเอ่ย
แปดหก
ศูนย์แปดหกครับ
แปดสามสี่
แปดสามสี่
หกหนึ่งเก้าศูนย์
หกหนึ่งเก้าศูนย์นะครับ โอเคมีไลน์ชื่ออะไรไลน์ชื่ออะไร
กุ๊กไก่
กุ๊กไก่โอเคครับ
เหมือนเอาแป้งที่มันแม่มาเลยนะ
อันนี้พอพอพิมพ์พอพิมพ์เบอร์แล้วก็ขึ้นไลน์เลยใช่ไหม ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลุงส่งไลน์ให้เนาะชื่อชื่อเขียนชื่อไลน์ด้วยกุ๊กกิ๊กใช่ไหม พอพิมพ์เบอร์แล้วมันจะขึ้นเนาะ พิมพ์เบอร์แล้วขึ้นแล้วเดี๋ยวส่งละส่งรูปให้นะโอเค เนาะ มันมีลูกคนเดียวเหรอครับลูกคนเดียวอ๋อครับขอขออนุญาตขออนุญาตผมขออนุญาตเรียนเชิญครับอามองกล้องแป๊บหนึ่งฮะ อ่านะครับหนึ่งสองสามครับ ร้อยครับขอบคุณครับ
นี่ก็นี่ก็พี่ชายเขา
อ๋อครับพี่ชายฮะมีมีพี่น้องทั้งหมดกี่คนพี่
พี่ชาย สองคนเองค่ะ
สองคนเลยฮะโอ้แล้วพี่อยู่ไหนอะพี่พี่อยู่ไหน
แล้วนอกนั้นเป็น
อยู่ที่ไหนนะ
ธรรมดาก็อยู่เขาหน่วยแต่ไปอยู่ชุมพรไปทำงานอยู่ชุมพร
อ๋อไปชุมพรเหรออ๋อไปชุมพรไกลเนาะอ๋อครับครับครับ
แล้วเราเป็นผู้พี่ผู้น้องกัน
อ๋อครับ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 ลูกพี่น้องครับก็เสียเนาะก็เสียใจด้วยเนาะอ่าครับผมอ่า
ค่ะลูกพี่ลูกน้อง ค่ะ